น่าจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าค่ะ
ตอนตอนเห็นตกใจไหมว่าเออเขามาหมายถึงเราได้ยังไง
คือความจริงเราเพิ่งเห็นแบบเมื่อไม่ไม่นานเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้เห็นแบบคอมเมนต์หรืออะไร แต่ว่าก็ก็เท่าที่ทราบก็ไม่ใช่คุณวิวค่ะ
เบลล่าตอบแล้วหลังหวานใจวินชวิณเจอข่าวเมาส์ซุกลูกเมียพร้อมเผยทริปล่องเรือ เรียกว่าเพิ่งเปิดตัวกำลังพัฒนาความสัมพันธ์กับนักธุรกิจหนุ่มโปรไฟล์ดี ก็มีเรื่องให้นางเอกสาวเบลล่าราณีต้องออกมาชี้แจงอีกแล้วนะคะ หลังมีข่าวเมาส์แรงถึงหวานใจวินชวิณว่ามีครอบครัวแล้วกับประเด็นนะคะเบลล่าเนี่ยได้ชี้แจงว่าไม่น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นคนอื่นหรือเปล่า ความจริงเบลเนี่ยเพิ่งเห็นข่าวนี้เมื่อไม่นาน แต่ก็ยังไม่ได้เห็นคอมเมนต์หรือว่าอะไร ก็เท่าที่ทราบก็ไม่ใช่คุณวินค่ะ ได้คุยกันได้สอบถามอะไรกันอยู่แล้วค่ะ กับข่าว fake news เบลเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าคนยินดีก็เป็นโบนัส ถ้าคนไม่ชอบก็แล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัว เบลก็ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่คน เบลไม่น้อยกับข่าวที่เกิดขึ้น เรียกว่าได้ทำการสอบถามมาแล้ว ซึ่งเรื่องข่าวก็อย่างที่บอกเราก็อธิบายให้เขาเข้าใจว่าวงการเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ก็อธิบายให้เขาเข้าใจ อธิบายให้เขาฟัง ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยเซอร์ไพรส์มากกว่า เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย มันมีเรื่องใหม่ๆมาให้เขาตลอดแหละ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็เรียกว่ากำลังเรียนรู้อยู่ค่ะ เราเนี่ยค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเบลล่ากันค่ะ
น่าจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าค่ะ
ตอนตอนเห็นตกใจไหมว่าเออเขามาหมายถึงเราได้ยังไง
คือความจริงเราเพิ่งเห็นแบบเมื่อไม่ไม่นานเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้เห็นแบบคอมเมนต์หรืออะไร แต่ว่าก็ก็เท่าที่ทราบก็ไม่ใช่คุณวิวค่ะ
แต่ว่าเรา recheck หมดเลยก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะเริ่มจะเริ่มคุย
ผ่านออดิชั่นมาหลายด่านแล้ว
ไม่ใช่แบบนั้นคือเหมือนก็ได้คุยกันได้สอบถามได้อะไรกันอยู่แล้วค่ะได้ว่าเออทำการ เออสอบถามมาแล้วอะไรอย่างนี้ก่อน
อันนี้จริงๆชัวร์
แล้วอย่างเบลเบลเป็นห่วง
หน้า
ก่อนแชร์แล้ว
เขาไหมเป็น เบลเป็นห่วงเขาไหมด้วยความที่เขาไม่เคยเขาไม่ได้รู้ข่าววงการแต่พอเขามาต้องเอี่ยวปุ๊บแล้วโดนคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ชัวร์ก่อน อ่า เจอข่าว
ก็เอออย่างที่บอกเราก็เหมือนต้องอธิบายให้เขาเข้าใจแหละค่ะว่าเออแบบวงการเป็นแบบนี้นะจะมีแบบนี้แบบนี้ก็คืออธิบายให้เขาฟังอย่างที่บอกว่าเออ ก็ดูดูกันไปแหละอืมตอนนี้ก็ก็สบายใจต้องบอกแหละต้องบอกให้ไม่ช็อกเพราะว่าคือเหมือนบางทีบางเรื่องเงี้ยเขาก็เหมือนตกใจนิดนึงว่าการลงรูปแบบ birthday น้องหมาทำไมคนถึงสนใจขนาดนี้ซูมเงาไม่ใช่เธอซะหน่อยอะไร feel เนี้ยค่ะ ก็ประมาณนั้นค่ะก็มีแบบทานข้าวแล้วก็ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะอันนั้นเป็นการเหมือนแบบรวมฮิตกันเป็นมีเรือสองลำอะไรอย่างเงี้ย ความจริงไม่ได้ไปในวันเดียวกันค่ะ
เขาน่ารักไหมคะครอบครัวเขาน่ารัก
น่ารักค่ะเคยบอกไปแล้ว แบบเหมือนงานเขาปรับปรับมาให้แบบเออเหมือนไม่ไม่ต้องเดินทางเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ว่าหัวใจอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีส่วนปะ
นี่แหละที่ต้องการ อ๋อตรงเนี้ย
ลาเล่นค่ะ
ไม่ทันแล้ว
<laughs>
เออ